ศิธาทิวารีฝากคำถามถึงเพื่อไทยเอาคนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจมาร่วมครม.จริงหรือ ประเด็นทางการเมืองยังคงร้อนแรงและเป็นที่น่าจับตามองในสังคมอยู่ตอนนี้ ล่าสุดนต.ศิธาทิวารีพรรคไทยสร้างไทยได้โพสต์ข้อความถามถึงพรรคเพื่อไทยว่าเพื่อให้การจัดตั้งรัฐบาล 66 ดูดีเป็นที่พึ่งที่หวังให้กับพี่น้องประชาชนได้ และเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลขั้วผสมมีมาตรฐานสูงกว่าครม.ลุงตู่ 9 ปีที่ผ่านมา อยากฝากสื่อมวลชนตั้งคำถามไปยังพรรคเพื่อไทยแกนนำในการจัดตั้งว่าหากพรรคร่วมส่งรายชื่อบุคคลที่เคยโดนเพื่อไทยอภิปรายถึงการบริหารงานล้มเหลวและเคยกล่าวหาถึงการทุจริตคอร์รัปชันของบุคคลดังกล่าวมาก่อนพรรคเพื่อไทยจะแต่งตั้งบุคคลดังกล่าวให้มาเป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลเดียวกันหรือไม่และจะแก้ข้อกล่าวหาที่ตนเคยอภิปรายบุคคลดังกล่าวเอาไว้อย่างไร